สวัสดีนะครับ แนะนำเพิ่มเติมนะครับ ตัวแอปพลิเคชันที่มีการอัปเดต แล้วก็พอเราไป ยกเลิกการติดตั้ง สามารถใช้งานได้ปกติ นะฮะระบบจะทำการอัปเดต เพิ่มเติมเหมือนเดิมนะครับ วิธีแก้ไขนะฮะเราต้องไปที่ Google Play Store นะครับ นะไปที่ Google Play Store ก่อนนะครับ นะจากนั้นนะครับ เราไปเลือก แอปของฉันนะครับ ไปที่ ตัว YouTube นะครับ คลิกตกลง YouTube ขึ้นมาครับ นะฮะ เราไปถอนการติดตั้ง การอัปเดตนะครับ กดตกลงครับ แล้วกดตกลงนะฮะ ระบบจะทำการถอนการติดตั้งนะครับ นะจากนั้นเราเลื่อนถอยมาครับ นะฮะ ตั้งค่าแอปครับ เลื่อนไปที่ตั้งค่าแอปนะครับ จากนั้นนะครับเราเลือกไปที่ อัปเดตแอปพลิเคชันนะครับ กดตกลงครับ นะฮะ ไม่ต้องการอัปเดตอัตโนมัตินะครับ ใช้ตัวแรกเลยนะฮะ กดตกลงนะครับ จากนั้นระบบจะยังไม่อัปเดตอัตโนมัติจนกว่าที่เราจะไปเปิดตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถใช้ได้จนกว่าที่เราจะ มีการอัปเดต แล้วก็ระบบแจ้งให้เราทราบว่าตัว YouTube แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ มันใช้งานได้เป็นปกติแล้วนะครับผมนะแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ